ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าใครเป็นคนเซลฟี่ครั้งแรก แล้วรูปบนอินเทอร์เน็ตรูปแรกล่ะคือรูปอะไร แล้วการ video call ครั้งแรกเป็นยังไงกันนะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ในช่องพร้อมเหลา นี่คือประวัติศาสตร์แบบ random 25 ข้อกับครั้งแรกของโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน รูปถ่ายรูปแรกของโลกเป็นฝีมือของนักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสนิเซฟอร์ เนียฟกับรูป View from the Window at Le Gras ซึ่งเป็นรูปวิวจากหน้าต่างที่เลกราสเมื่อปี 1826 จริงๆ แล้วเขาเคยถ่ายรูปมาก่อนหน้านี้ในช่วงปี 1816 แต่รูปที่ได้จะค่อยๆ กลายเป็นสีดำหลังถูกแสงก่อนที่เขาจะสามารถแก้ปัญหาได้และเกิดเป็นรูปแรกของโลกที่ยังหลงเหลืออยู่นี้โดยเขาใช้เวลาถ่ายและปรับแสงนานกว่า 8 ชั่วโมง หลังจากการถ่ายรูปถูกคิดค้นขึ้น 13 ปีให้หลังก็เชื่อว่าโรเบิร์ต คอร์เนเลียสเป็นคนที่ถ่ายรูปตัวเองเอาไว้เป็นคนแรกของโลก โดยรูปถ่ายเซลฟี่ใบแรกเป็นของโรเบิร์ต คอร์เนเลียสจากปี 1839 ซึ่งเขายืนนิ่งๆหน้ากล้องมากกว่า 10 นาทีกว่าจะได้ภาพนี้มา รูปถ่ายปลอมรูปแรก รูปที่อ้างว่าเป็นชายจมน้ำนี้เป็นผลงานและหน้าตาของฮิปโปไลต์ เบยาร์ดผู้บุกเบิกวงการถ่ายรูปในยุคแรก ในตอนนั้นลุยส์ ดาแกได้รับยกย่องว่าเป็นบุคคลแรกที่คิดค้นกระบวนการถ่ายรูปและเป็นบิดาแห่งการถ่ายภาพ แต่เบยาร์ดอ้างว่าเขานั้นได้คิดค้นก่อน แต่แค่ยังไม่ได้ประกาศออกไปก็เท่านั้น เบยาร์ดจึงปลอมรูปศพตัวเองที่อ้างว่ากระโดดน้ำหวังปลิดชีพตัวเองเพราะความขัดแย้งนี้โดยหวังว่าจะให้สาธารณะได้รับรู้เรื่องของเขานั่นเอง รูปภาพ Photoshop รูปแรก Jennifer in Paradise นี่คือรูปภาพของหญิงสาวในชายหาดถ่ายโดยจอห์นโนที่ถ่ายเจนนิเฟอร์แฟนสาวของเขาเมื่อปี 1987 ไม่กี่ปีถัดมาจอห์นโนและทีมงานของเขาก็ได้สร้าง Adobe Photoshop โปรแกรมตัดแต่งรูปที่จะโด่งดังที่สุดในอนาคต ซึ่งในช่วงเวลาของการเปิดตัวโปรแกรมนั้น รูปภาพดิจิตอลก็ไม่ได้มีมากนัก และโนมีเพียงรูปภาพของเจนนิเฟอร์เท่านั้น เขาจึงใช้รูปของเธอในการสาธิตวิธีการใช้งานตามบริษัทต่างๆ ซึ่งหลายๆ ครั้งเขาจะทิ้งก๊อปปี้ของรูปนี้เอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ และกลายเป็นรูปที่จะคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับผู้ใช้ Photoshop ในยุคแรก รูปภาพแรกบนอินเทอร์เน็ต สี่สาวในชุดเดรสนี้คือสมาชิกวงดนตรีคอมเมดี้ Les Horrible Cernettes หรือ The Horrible CERN Girls ที่ก่อตั้งจากสมาชิกของสถาบันวิจัยเซิร์น ทิมเบอร์เนอร์สลีผู้คิดค้น World Wide Web ได้อัปโหลดรูปของทั้งสี่สาวไว้เมื่อ 18 กรกฎาคม ปี 1992 โดยเป็นรูปของพวกเธอหลังการแสดงจากเทศกาล CERN Hadronic Festival และกลายเป็นรูปถ่ายรูปแรกของโลก World Wide Web ในปี 1992 ปีเดียวกันกับรูปสี่สาวแห่งเซิร์นก็มีการ live stream ภาพยนตร์บนอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรก ภาพยนตร์เรื่องนี้คือ Wax or the Discovery of Television Among the Bees จากปี 1991 แต่เพียงเพราะข้อจำกัดของ bandwidth อินเทอร์เน็ตในตอนนั้น ภาพที่ถ่ายทอดออกมาได้ทำได้เพียงแค่ 2 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้น แทนที่จะเป็น 24 เฟรมต่อวินาที และรู้หรือไม่ว่าสตูดิโอผลิตภาพยนตร์แห่งแรกของโลก เป็นของเจ้าพ่อสิทธิบัตรและหลอดไฟอย่างโทมัสอันวาเอดิสัน โดยหลังจากเอดิสันและวิลเลียม เค.แอล ดิกสันได้คิดค้นกล้องถ่ายวิดีโอคิเนโทกราฟเอดิสันก็ได้ก่อตั้งสตูดิโอ The Black Maria ขึ้นในปี 1892 เกิดเป็นธุรกิจภาพยนตร์และถูกนำให้เป็นผู้คิดค้นกล้องถ่ายวิดีโอเครื่องแรกทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้น ก่อนที่จะเกิดคิเนโทกราฟของเอดิสันและดิกสัน ลูอิส เลอปรินซ์ได้คิดค้นกล้องถ่ายวิดีโอขึ้นมาก่อนหน้านั้นหลายปีแต่ไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นัก หลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันของ movie หรือ motion picture ที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นครั้งแรกของโลก เชื่อว่าเป็น Roundhay Garden Scene วิดีโอสั้นๆของครอบครัวที่วิ่งเล่นในสวนถูกเผยแพร่ครั้งแรกในประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 1888 นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้ว ยังมีบุคคลที่เกิดแรกสุดที่ได้อยู่ในภาพยนตร์ด้วย นั่นคือซาร่าโรบินสันไวลีที่เกิดเมื่อปี 1816 ที่น่าแปลกคือหลังเลอปรินซ์คิดค้นเทคโนโลยีนี้ได้เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นอกจากกล้องภาพเคลื่อนไหวจริงๆแล้วเอดิสันก็ไม่ใช่ผู้คิดค้นหลอดไฟคนแรก สำหรับหลอดไฟหลอดแรกนั้นเป็นของนักเคมีชาวอังกฤษฮัมฟรีย์เดวีจากปี 1802 เพียงแต่มันส่องสว่างไม่นานพอที่จะใช้งานได้ในชีวิตจริง โดยเขาเรียกมันว่า Electric Arc Lamp ส่วนเอดิสันคือคนที่เป็นเจ้าของผลงานหลอดไส้หลอดแรกที่ใช้งานได้จริงและขายในเชิงพาณิชย์เมื่อปี 1879 หลังจากภาพเคลื่อนไหวถือกำเนิดขึ้นก็ถึงเวลาของภาพที่ส่งสัญญาณออกไปเรียลไทม์บนจอแก้ว television หรือโทรทัศน์นั้นถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับนักประดิษฐ์ 3 คน แต่สำหรับทีวีเครื่องแรกที่สามารถรับภาพแบบสมบูรณ์ยกให้เป็นฝีมือของฟิโลไทเลอร์ฟานสเวิร์ธที่สาธิตเอาไว้ที่ซานฟรานซิสโกเมื่อ 7 กันยายน ปี 1927 หลังจากเกิดการส่งสัญญาณภาพของโทรทัศน์ไม่นานการสื่อสารโดยภาพก็ดูเหมือนจะตามมาติดๆ video phone call หรือการโทรตอบโต้แบบวิดีโอครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นก่อนโทรศัพท์มือถือ โดยเกิดขึ้นในการสาธิตแสดงตัวอย่างของบริษัท AT&T เมื่อปี 1931 ซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถมองเห็นหน้ากันและกันได้ ก่อนที่การพัฒนาจะต้องหยุดไปจากภาวะ The Great Depression ที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ และการ video call ที่เปิดสาธารณะครั้งแรกก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นโดย Picturephone Mod 2 เมื่อ 1 กรกฎาคม ปี 1970 แต่ก่อนจะมีการสื่อสารด้วยภาพก็ต้องมีเทคโนโลยีการสื่อสารด้วยเสียง แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าโทรศัพท์เครื่องแรกเป็นผลงานของใครกันแน่อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลคือเจ้าของสิทธิบัตรโทรศัพท์ในปี 1876 แต่บุคคลที่คิดค้นโทรศัพท์อย่างง่ายคนแรกสุดคือนักประดิษฐ์จากอิตาลีอันโตนิโอ เมอุชีในปี 1849 แต่เครื่องนี้ก็ยังไม่สามารถใช้พูดสื่อสารเป็นประโยคได้ชัดเจนแบบที่อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลทำในภายหลัง Cell phone หรือโทรศัพท์มือถือตัวแรกของโลกคือ Motorola DynaTAC 8000X ผลงานของมาร์ติน คูเปอร์จากแบรนด์ Motorola ซึ่งมือถือเครื่องนี้มีน้ำหนักมากกว่า 1 กิโลกรัม คูเปอร์สาธิตการโทรไร้สายครั้งแรกในวันที่ 3 เมษายน ปี 1973 ซึ่งในการคุยโทรศัพท์กันเพียง 30 นาทีต้องใช้เวลาชาร์จนานถึง 10 ชั่วโมงเลยทีเดียว สำหรับปลายสายของการโทรครั้งแรกนี้ยังเป็น Bell Labs บริษัทที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโนเกียและเป็นคู่แข่งของโมโตโรล่าในตอนนั้นอีกด้วย การสามารถทำให้คนละฟากโลกสื่อสารกันได้ด้วยโทรศัพท์คือเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมากซึ่งเกิดขึ้นเพียงไม่ถึง 400 ปีหลังจากการเดินทางรอบโลกที่โด่งดังของแมกเจลเลน เที่ยวเรือของเฟอร์ดินานด์แมกเจลเลนเริ่มต้นโดยลูกเรือ 270 คนในปี 1519 และโด่งดังจากการนำให้เป็นการเดินเรือรอบโลกครั้งแรก แต่ผู้ที่ทำได้ไม่ใช่แมกเจลเลนเองเพราะเขาตายลงในระหว่างการต่อสู้กับชนเผ่าในฟิลิปปินส์ เขาถูกแทนที่ด้วยฮวนเซบาสเตียนเอลคาโนและเดินทางไปยังประเทศสเปนเมื่อปี 1522 ทำให้ลูกเรือที่เหลือ 18 คนกลายเป็นกลุ่มคนที่เดินทางรอบโลกเป็นครั้งแรกโดยเวลา 3 ปีกับอีก 1 เดือน สำหรับการเดินทางรอบโลกครั้งแรกโดยการบินเกิดขึ้นในปี 1924 ภายใต้กองทัพอากาศสหรัฐนำทีมโดยโลเวลสมิธพวกเขาเดินทางจากสหรัฐอเมริกาผ่านประเทศต่างๆตั้งแต่ญี่ปุ่นไทย ตุรกี กรีนแลนด์ ก่อนจะกลับมาจุดเริ่มต้น โดยการเดินทางรอบโลกครั้งนี้ใช้เวลาถึง 175 วัน คิดเป็นระยะทางถึง 42,300 กิโลเมตร ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีการบุกเบิกเทคโนโลยีการบินโดยพี่น้องตระกูลไรท์ ออวิลไรท์และบิลเวอร์ไรท์ได้ชื่อว่าเป็น2คนแรกของโลกที่ได้ออกบินในเครื่องบินแบบมีเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนและควบคุมได้เป็นลำแรกของโลกเมื่อ 17 ธันวาคม ปี 1903 ซึ่งผลงานเครื่องบินนี้กลายเป็นต้นแบบของเครื่องบินต่างๆในปัจจุบัน แต่รู้หรือไม่ว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ได้ออกบิน เที่ยวบินระยะไกลเที่ยวแรกของมนุษย์เกิดขึ้นเมื่อ 21 พฤศจิกายน ปี 1783 โดยมีผู้โดยสาร 2 คนคือ ชองฟรองซัว พิลาร์เดโรซิเย และฟรองซัวโลรองทั้งสองคน โดยสารบอลลูนของสองพี่น้องตระกูลมงโกฟิเย ได้แก่โจเซฟมิเกลและชาร์กเอเทียน โดยบอลลูนนี้ลอยเหนือพื้นถึง 900 เมตร และลอยไปไกลถึง 9 กิโลเมตร ก่อนไฟจะค่อยๆลามไปที่ผ้าของบอลลูนทำให้ต้องลงจอดเสียก่อน แต่นี่ก็ยังไม่ใช่มนุษย์คนแรกจริงๆที่ลอยขึ้นไปในอากาศ มนุษย์คนแรกที่ลอยเหนือพื้นคือชาร์กเอเทียนมองโกลฟิเออร์เขาใช้บอลลูนทดลองบินเหนือพื้นโดยยังมีเชือกโยงอยู่กับพื้นไม่มีวันบันทึกที่แน่นอนแต่คาดว่าน่าจะเป็น 15 ตุลาคม ปี 1783 แต่ยังมีผู้โดยสารที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ด้วย เพราะก่อนหน้าที่พี่น้องมองโกฟิเยจะลองขึ้นบอลลูนด้วยตนเองนั้นพวกเขาส่งแกะที่ชื่อมองโทเซียวไก่และเป็ดขึ้นไปกับบอลลูนก่อนทำให้พวกมันเป็นสัตว์กลุ่มแรกที่ได้ขึ้นสิ่งประดิษฐ์บินได้ของมนุษย์และลอยเหนือพื้นโลกเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 1783 หลังจากสามารถเดินทางบนท้องฟ้าได้มนุษย์ก็เริ่มเดินทางออกไปในอวกาศ สปุตนิก 1 คือดาวเทียมดวงแรกของโลกจากสหภาพโซเวียตที่ถูกปล่อยขึ้นวงโคจรของโลกเมื่อ 4 ตุลาคม ปี 1957 มันโคจรรอบโลกนานถึง 3 เดือน โดยมันวนรอบโลกถึง 1,440 รอบเป็นระยะทางกว่า 70 ล้านกิโลเมตร ก่อนจะหลุดวงโคจรและถูกแผดเผาโดยชั้นบรรยากาศโลก โดยวงโคจรและเส้นทางของมันถูกคำนวณล่วงหน้าด้วยคอมพิวเตอร์ หากจะนับว่าคอมพิวเตอร์เครื่องแรกคืออะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับการตีความว่าคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรด้วย โดยทั่วไปเครื่องคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แบบดิจิตอลอเนกประสงค์เครื่องแรกของโลกนับว่าเป็นเครื่อง ENIAC ซึ่งสามารถตั้งโปรแกรมและแก้ปัญหาต่างๆได้ซึ่งถูกสร้างขึ้นสำเร็จและใช้งานเมื่อปี 1945 โดยเน้นการคำนวณวิถีอาวุธในช่วงสงครามโลก โปรแกรมที่ถูกนับว่าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ตัวแรกของโลกคือ The Creeper โปรแกรมที่เขียนขึ้นเมื่อปี 1971 โดยบ๊อบ โทมัส The Creeper โปรแกรมมีหน้าที่เพื่อการทดสอบความปลอดภัยของระบบการทำงานของมันจะพยายามแฝงตัวไปกับฮาร์ดไดรฟ์อื่นๆและลบตัวเองออกจากฮาร์ดไดรฟ์เดิมโดยไม่ได้ทำอันตรายใดๆเพียงแค่แสดงข้อความว่าฉันคือ The Creeper จับฉันให้ได้สิ Me at the Zoo วิดีโอของชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังพูดถึงช้างในสวนสัตว์นี้ปัจจุบันมีคนดู 292 ล้านคนเพราะมันคือวิดีโอแรกที่อัปโหลดบน YouTube และคนในคลิปก็คือจาเวด คาริมหนึ่งในผู้ก่อตั้ง YouTube นั่นเอง แพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ที่โด่งดังและเป็นที่นิยมที่สุดอย่าง YouTube ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2005 โดยสตีฟ เชน ชาร์เทอร์ลีและจาเวด คาริม จนถึงวันนี้ YouTube กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีคลิปวิดีโอหลายล้านคลิปรวมถึงคลิปของพร้อมเหลาด้วยว้าวพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก The Written Origin of Wow เราคงไม่รู้ว่าใครเริ่มใช้คำว่าว้าวเป็นคนแรกแต่เรามีหลักฐานการใช้มันเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกเมื่อปี 1513 ว้าวคำแรกมาจากภาษาอังกฤษแบบสกอตโดยในบันทึกที่แปลจากอินีอิดของเวอร์จิลโดยผู้แปลเกวิน ดักลาสเขียนไว้ว่า Out on the wandering spiritis wow thou criest โดยคำว่าว้าวนี้เชื่อว่ามาจากคำอุทานไอ้ว้าวของภาษาอังกฤษแบบสกอตหลังจากนั้นคำว่าว้าวจึงกลายเป็นคำอุทานที่นิยมใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากคำว่าว้าวแล้วอีกคำหนึ่งที่มักใช้โดยเฉพาะในการเขียนคือ OMG
Oh my, oh my God, 예상했어 난.
OMG หรือ Oh my God โดยเป็นคำที่นิยมใช้กันเยอะมากในปัจจุบันแต่สำหรับการใช้เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกนั้นมาจากจดหมายที่จอห์น แจ็คกี้ ฟิชเชอร์จอมพลเรืออังกฤษที่ส่งให้กับวินสตัน เชอร์ชิลที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามในตอนนั้น กว่าที่มนุษย์จะมีทุกอย่างแบบในวันนี้ต่างผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งประวัติศาสตร์ก็ทำให้เราเห็นว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาเพียงไม่นานพวกเราสามารถเดินทางมาได้ไกลแค่ไหน จากการเดินทางรอบโลกครั้งแรกด้วยเรือในปี 1522 โดยเครื่องบินในปี 1924 จนถึงการออกไปยังอวกาศเมื่อปี 1957 จึงน่าสนใจว่ามนุษย์จะพัฒนาต่อไปได้ถึงขั้นไหนในอนาคต